ทำต่อทำอย่างนี้ต่อ ดำเนินการได้เลยตามดำริ รถได้แล้ว
เดี๋ยวครับ
มีเกสานี่ เราไม่ต้องไปคุยมากเราทำจริงไอ้ที่คุยไม่มาทำอ่ะ ดีแล้ว
เดี๋ยวทางนี้ตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็หลบพี่แหวกทางหน่อย ข้างในมันร้อนมาก
ก็ทีแรกนึกว่าไม่อนุญาตเดี๋ยวจะถือใบไปหาเสียหนูเองเลย ก็ยังบอกหลวงปู่ไม่ต้องห่วงถ้าทางนี้ทำได้สำเร็จเร็วก็ทำไป
อย่าลืมนะครับวันที่16นะไปที่โรงพยาบาลนะครับ100 บาทนะครับ100 บาทนะเหรียญแจกนะครับเหรียญทำบุญกับหลวงปู่
แล้วหลวงปู่จะเอาเงินให้โรงพยาบาลหมดเลยไม่เอากลับ
นะครับ100 บาททำบุญหลวงปู่นะครับ
ไม่หักทุนด้วย
1 เหรียญนะครับ
ไม่หักทุนนี่ทุนของนายเอครับ
นี่นะ
โอ้ยของพี่อะครับไม่ใช่ของผม
วันที่16เท่านั้นนะตามศูนย์จองทั่วไปไม่มีนะครับวันที่16ที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ หลวงปู่กำหนดเองนะให้ทำบุญ100 บาท
สวยครับ
ทุกบาททุกสตางค์
เหรียญสวยแล้วก็ใครอยากได้เหรียญรุ่นนี้ไม่มีที่อื่นมีที่วางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลหนองบัวที่เดียววันที่16
ครับ
ไม่มีจำหน่ายที่อื่นนะครับ
ถือว่าเป็น
ถวายให้เป็น กุศลให้แก่หลวงปู่พัฒน์ด้วยกันนะครับไปร่วมบุญกันวันที่16ที่จะถึงนี้
จำนวน
มอบให้โรงพยาบาลเลย
จำนวน10,000 องค์
ใช่หมื่น
จำนวน10,000 องค์นะครับ
10,000 องค์ครับ
10,000 องค์เท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะ
ได้เงินล้านหนึ่งเหรียญละ100ถวาย
มา
ล้านหนึ่ง
ถือว่า
หลวงพ่อว่าไงนะให้พยาบาลแจก
ได้
แจกพยาบาลแจกหมอไปก่อน
ใส่ในอ่างน้ำมนต์เหรียญละพัน
วันนี้เรียบร้อยแล้วก็ ทำตามเจตจำนงเรียบร้อยแล้วนะครูผมทำตามหน้าที่นะ
ไปแล้ว
เต็มอกเอามากอดเลยก่อนเต็มอกกอดลูกศิษย์ก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ใจดีๆชื่นใจ
ชื่นใจน้ำตาซึม
ไม่ต้องห่วง ทำต่อ เราทำต่อปู่ ผมตั้งใจทำไม่เป็นไร
ภาพความประทับใจนะครับอย่างนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะหลายๆครั้งนะครับเมื่อคืนก็มาเฝ้าอยู่ปู่นะครับหยอง มาถึงเมื่อคืนเดินทางจากกรุงเทพมาก็มาหาหลวงปู่เลย
อันนี้
มารายงานตัวให้สบายใจ
ได้บุญทุกคน
แล้วก็เป็นภาพที่เห็นกันวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะชัดเจนทุก
หมอไม่ใหญ่มั้งไม่สาธุนะ
สาธุ สาธุ
ยังจะมองไป อย่าลืมนะ
หมอ
อย่าลืมเรื่อง ไอ้ทุบปอดนะชอบมากเลย
ทุบแล้วค่ะวันนี้ทุบแล้ว
ทุบเองเลยเหรอ
หมอแก๊ปทุบค่ะ
เอาเดี๋ยวทุบอีกที ครับ มอบแล้วอยากรับไป ให้เขาดำเนินการเลย สำเร็จสำเร็จทุกคน
ที่ไหน
มีครับ